สวัสดีครับ วันนี้เคลิ้มพาเที่ยวก็มาให้ชมธรรมชาติทุ่งนานะครับ ก็ยามเย็นครับ นี่เราจะมาแช่น้ำคลายร้อนครับ ดูครับบรรยากาศ ไปครับ โดดน้ำกัน
ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินว่านฝนลงมาต่อสัญญาฝนเทียมรักจนใจปี้ปน เกิดเป็นคนทำตัวไม่เจียม ขวัญไม่ควรคู่เรียมไม่เหมือนนิยายจากครองแสนแสบ วันที่เธอได้จากไปไกลใครจะรู้ไปแล้วโกยแนบรักบินว่านฝนลงมา
อืม สดชื่นเลยครับ
ต่อสัญญาฝนเท
คลายร้อนได้ดีเลยีครับ
ยม
โอ้โหบรรยากาศร้อนๆอย่างนี้ครับ
รักจนใจปี้ปน
หาคลองส่งน้ำเล่นแบบว่าแช่ฟินๆเลยครับ
เกิดเป็นคนทำตัวไม่เจียม
วันนี้เคลิ้มก็นี่เลยครับวิถี ชีวิตชนบทของเคลิ้มก็
ขวัญ ไม่ควรคู่เรียมไม่เหมือนนิยายจากคลองแสน
ง่ายๆ เรียบง่ายครับสไตล์ ได้เล่นน้ำคลายเครียด วันนี้ก็สวัสดีครับ
วันที่เธอได้จากไปไกล